สวัสดีค่ะ Luck Cha Channel วันนี้ขอเสนอเมนู ปลาส้มทอด พร้อมวิธีทอดอย่างไรให้เนื้อปลาออกมาสวย ซึ่งผักเครื่องเคียงในวันนี้ก็จะมี หอมแดง มะนาว พริก โดยพริกที่ใช้จะมีทั้งพริกสดและพริกแห้งนะคะ ก่อนอื่นทำการซอยหอมแดงเป็นแว่นบางๆค่ะ เมื่อทำการซอยหอมแดงเรียบร้อยแล้ว ทำการฝานมะนาวต่อเลยนะคะ สุดท้ายให้ซอยพริกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ มาถึงขั้นตอนทอดปลาส้มอย่างไรให้เนื้อปลาออกมาสวย ในคลิปนี้เราจะใช้ไข่ไก่ผสมกับแป้งทอดกรอบนะคะ ตอกไข่ไก่ลงในภาชนะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไป จากนั้นตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ เมื่อแป้งละลายหมดแล้ว เราจะนำปลาส้มมาชุบนะคะ ปลาส้มที่เราใช้ในวันนี้ จะทำจากปลาตะเพียนขาว หมักกับเกลือ กระเทียม ข้าวเหนียวนึ่งสุก และน้ำซาวข้าวค่ะ การชุบด้วยไข่จะเป็นวิธีการชุบแบบเปียก ส่วนการชุบแห้งจะใช้เพียงแป้งทอดกรอบ หรือแป้งอเนกประสงค์เท่านั้นนะคะ ชุบไข่ให้ทั่วเนื้อปลา จากนั้นนำไปทอดด้วยไฟระดับปานกลางค่ะ เทคนิคการทอดปลาโดยทั่วไป จะทอดให้สุกทีละด้าน วิธีการนี้จะทำให้เนื้อปลาที่ได้ไม่เละนะคะ พักปลาส้มที่ทอดเสร็จแล้วให้สะเด็ดน้ำมัน โดยใช้กระดาษทิชชู่ที่ใช้สำหรับซับน้ำมันจากอาหารช่วยค่ะ เมื่อทอดปลาส้มเสร็จแล้ว ให้ทอดพริกแห้งเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ สำหรับปลาส้มที่เราพักไว้จนสะเด็ดน้ำมัน ให้นำไปจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาส้มทอด ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ